ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนปั๊มยอดหัวใจใน TikTok กันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดหัวใจก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ก็ในขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ คลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้เข้ามาเพื่อสมัครใช้งานแล้วก็ลงทะเบียนฟรีกันได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีบัญชี Google Gmail กันอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกไปลงทะเบียนกันที่ปุ่มด้านบนตรงนี้กันได้เลย และเนื่องจากเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ TikTok กันเลย จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อเป็นเพิ่มหัวใจกันไปได้เลยนะคะ ในส่วนของบริการก็จะมีอยู่หลากหลายบริการให้เราได้เลือกกันมากมายเลย จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆนะคะ เอาไว้ให้เราได้เลือกกัน แล้วก็เลือกเรทที่ต้องการลงไปได้เลย ในส่วนของคำอธิบายนะคะ เมื่อเราเลือกบริการไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีในส่วนของคำอธิบายของบริการที่เราได้เลือกไปกันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านคำแนะนำตรงนี้กันได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โพสต์ที่เราจะต้องการเพิ่มยอดหัวใจกันแล้วนะคะ ก็กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องลิงก์ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ และในส่วนของจำนวนต้องการจะเพิ่มหัวใจเท่าไหร่แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสักห้าร้อยหัวใจกันไปเลยนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่สองบาทกว่าๆเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็คลิกไปที่คำว่าส่งหรือว่าสั่งซื้อนั่นเองนะคะ และเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครต้องการเช็คสถานะหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีสถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกมาที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีทั้งหมดสองช่องทางให้เราได้เลือกใช้บริการ ไม่ว่าการจะเป็นไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ หรือจะเป็นการเติมเงินเข้าสู่ True Money Wallet นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการที่ต้องการกันได้เลย และสำหรับใครที่ชื่นชอบเว็บไซต์นี้นะคะ ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆและลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์แบบเรากันด้วย เราก็คลิกไปที่เมนูแนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นจากทางเว็บไซต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการแล้วก็หารายได้เพิ่มเติมกันได้ที่ช่องทางนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไรต้องการแจ้งหรือว่าพูดคุยกับแอดมินนะคะ แล้วก็คลิกไปที่เมนูตัวช่วยเหลือกันได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เราได้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความก็มากรอกตรงกล่องข้อความด้านล่างตรงนี้นะคะ ในส่วนรูปภาพนะคะ ถ้าหากจะแนบก็สามารถแนบไปที่ attach file กับตรงนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปตรง order ไอ ดี ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าขั้นตอนนี้ยุ่งยากเกินไปก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านข้างตรงนี้ หรือจะคลิกโดยตรงไปที่ไอคอนรูปไลน์กันเลยก็ได้นะคะ แอดมินก็พร้อม support เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะพาทุกคนกลับไปที่หน้า TikTok กันเลยนะคะ จากนั้นเราก็มากดรีหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดหัวใจที่เราเพิ่มไปกันได้เลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมยอดนะคะก็ขึ้นเกินจำนวนที่เราได้เลือกไปกันด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะทางเว็บไซต์ก็ชอบใจดีแถมให้เรากันอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานและเข้ามาดูบริการกันได้เลยนะคะ วันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าตารวมๆของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ